ทางด้านของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ พร้อมกับคณะครับได้เดินทางไปที่จังหวัดนครนายก เพื่อไปเยี่ยมเยียนเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ ให้การต้อนรับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ พร้อมกับคณะครับที่ได้เดินทางไปจังหวัดนครนายก เพื่อไปเยี่ยมเยียนเยาวชนจำนวน 25 คน พร้อมครอบครัวอุปถัมภ์อีกจำนวน 12 ครอบครัว ที่ได้ร่วมในโครงการในรุ่นที่ 38 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบึงสารอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก โครงการนี้นะครับสานใจไทยสู่ใจใต้เนี่ยเป็นโครงการสำคัญตามดำริของพลเอกเปรมตินสุรานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ เป็นผู้ริเริ่มเลยครับโครงการนี้และทางด้านของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี และนายอารีวงศ์อารยะ ประธานคณะกรรมการการดำเนินโครงการ ก็ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมนี้มาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา 14 ปี ซึ่งตอนนี้นะครับได้ดำเนินการมาแล้วเนี่ย37 รุ่นด้วยกัน มีสมาชิกที่ใช้นามสกุลเดียวกันก็คือสานใจไทยสู่ใจใต้กว่าหมื่นคนแล้วครับ สามารถสร้างเยาวชนที่เป็นต้นแบบที่ดีในการอยู่ร่วมกันในสังคมที่หลากหลาย ด้านตัวแทนผู้เข้าร่วมโครงการรุ่นที่ 38 ครับ บอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกิจกรรมในการเตรียมความพร้อมสู่โครงการนี้ แล้วก็ได้รับความรู้ทักษะต่างๆ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงความหลากหลายของวัฒนธรรม วิถีชีวิตของต่างศาสนิก โดยไม่มีข้อแม้แต่อย่างใด แล้วก็ได้เรียนรู้การสร้างบุคลิกภาพที่ดี มีความกล้ามากขึ้นครับ กล้าแสดงออก แล้วก็มี ศักยภาพของตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าแสดงได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีภาวะผู้นำมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งก็รู้สึกดีว่าอนาคตต้องดีแน่นอนครับ